แฟนรุ่นลุงของ BNK48 ขอเสนอ
さあ行くぞ。
หายไปนานเลยนะเนี่ย เออมัวแต่ไปกินปลาเผาอะดิ ไม่เห็นไปกินปลาเผากับจมินกับพาขวัญมาให้ไหมเมื่อวานบอกว่า จริงปะ
<laughs> ก็คือเพื่อนไม่อยู่นะคะมีแก๊งใหม่แล้วนะครับผม แก๊งใหม่แล้วครับผม
บอกว่าถ้าเวลาหิวจะคิดถึงปลาเผาใช่ไหมแต่ถ้าเวลาเหงาคิดถึงเราบ้างก็ได้นะ
แค่เพียงรอยยิ้มเล็กๆของเธอครั้งเดียวก็ทำให้ฉันไม่เลี้ยวไปมองที่ใดเธอสะกดฉันไว้ด้วยเวทมนต์ที่ใช้แค่เพียงมุมปาก ไม่เคยจะคิดว่ายิ้มของเธอคนนี้จะทำให้ฉันนั้นห้ามใจยากอย่าขอได้ไหมอย่ายิ้มให้ใครอย่างนี้ฉันขอเลยเธอ